เดิน 19,000นะครับช่วยในการลดไขมันได้ไหมนะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับที่เรามักจะเคยได้ยินนะครับว่าถ้าวันนี้เราอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราต้องเดินให้ครบ 19,000นะครับแต่ว่าประเด็นของมันอยู่ตรงนี้ครับการเดินให้ครบ 19,000ของแต่ละคนเองเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ระดับความเข้มข้นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะอ้างอิงจากบุคคลทั่วไปนะครับที่เดินในชีวิตประจำวันนะครับแล้วมาตั้งคำถามว่าแล้วถ้าในชีวิตประจำวันเองเนี่ยฉันเดินครบ 19,000แล้วเนี่ย มันจะเรียกว่าการออกกำลังกายไหมมันจะสามารถลดไขมันได้ไหมก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเดินในชีวิตประจำวันแล้วมันครบ 19,000เนี่ย มันเป็นระดับการออกกำลังกายที่เข้มข้นต่ำจนเกินไป แต่ถ้าเกิดเทียบกับคนที่กินกินนอนนอนนั่งนั่งทำงานตลอดทั้งวันถือว่าดีกว่านะครับดังนั้นการที่เราเดินครบ 19,000ถือว่าดีกว่าคนทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดจะเป็นในระดับที่ช่วยในการลดไขมัน ถือว่าน้อยเกินไป เพราะจริงๆ แล้วการเดิน 19,000เองเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายในโซนหนึ่งนะครับสัดส่วนในการใช้พลังงานและสัดส่วนในการใช้ไขมันเองเนี่ยมันค่อนข้างต่ำแต่ถ้าเกิดจะให้เพิ่มเติมนะครับก็คือเราควรจะเพิ่มระดับความเข้มข้นของ 19,000เนี่ยให้มันสูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเดินนะครับตามสวนสาธารณะเนี่ย 19,000แหละ ให้เราลองเพิ่มนะครับเดินให้มันเร็วขึ้นนะครับการเดินให้มันเร็วขึ้นนะครับ heart rate มันจะเต้นสูงขึ้น การใช้พลังงานและการใช้ไขมันมันก็จะสูงขึ้น หรือถ้าเราเป็นคนที่เดินลู่จนครบ 19,000ลองเพิ่มความชันดู จากเดิมนะครับเราไม่เคยปรับความชันเลย เราปรับความชันมาที่ 3 หรือปรับความชันมาที่ 6 ให้ heart rate ให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันได้ทำงานให้เลือดมันได้สูบฉีด ให้ระดับความเข้มข้นมันเพิ่มสูงขึ้น อย่างนี้แหละ เมื่อระดับความเข้มข้นมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ การลดไขมันส่วนเกินเนี่ยก็จะมีโอกาสมากขึ้น มากขึ้นกว่าการที่เราเดินแบบไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยเดิน 19,000ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไหม ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่มากขึ้นมากกว่าชีวิตปกติละกัน แต่ถ้าเกิดจะให้เพิ่มนะครับ เพื่อลดไขมันเราต้องเพิ่มระดับความเข้มข้นในการออกกำลังกายด้วยนะครับ